สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ผมรองเดี่ยวนะครับจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย วันนี้อยู่ที่บ้าน จโวใต้ มาถ่ายประจำก็ลืมนั่นแหละนะรองเดี่ยว อายุมากแล้วสมองเลือน บ้านจโวใต้บ้านของตาอ๊อดนะครับ อยู่บ้านจโวใต้วันนี้ก็มีควายมาเปิดราคาสองโคมนะท่านผู้ชมมีแต่โคมสวยๆนะครับโคมสวยๆเลย เอามาดูโคมแรกก่อน เข้าเรื่องเลย โคมนี้เป็นควายแม่ลูกนะครับ ลูกก็เป็นลูกสาวด้วยนะ นี่ลูกสวยนะเป็นลูกกลมแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนหรอกท่านผู้ชม เขาคลอดมาก็ประมาณ3 เดือนแล้ว3 เดือนกว่าๆสวย ดู เราไม่ได้มีใบมีหลอดให้นะนี่ท่านผู้ชมดูแข้งขา นี่ เป็นลูกกลมแต่ว่าไม่รู้ว่ากลมตัวไหนนะท่านผู้ชมนะ ข้อมูลได้มายังไงลองเดี๋ยวก็บอกไปงั้นแหละ ท่านผู้ชมก็สังเกตเอาอันไหนมีเราบอกมีอันไหนไม่มีเราบอกไม่มีเราไม่มาเขียนใบมาปลอมให้กันนะมันไม่ดีนะท่านผู้ชม ขาขายก็ไม่เจริญนะปลอมกันอ่ะมันได้อยู่ช่วงหนึ่งเท่านั้นแหละ สักพักหนึ่งความจริงเปิดเผยมันก็ไปกันหมดแล้วครับคนเรา ซื้อขายก็ให้ซื่อสัตย์นะครับ คนซื้อคนขายก็จะเจริญรุ่งเรืองท่านผู้ชมเอามาดูกัน ตอนนี้สูง141บวกลบ แม่ก็สถานะท้องว่างเพราะว่าลูกก็เพิ่ง3 เดือนยังไม่ได้ผสม ครับสูงอยู่นะ141เป็นลูกตัวที่3นะลูกตัวเนี้ยลูกกลมตัวเนี้ยไม่รู้ว่ากลมตัวไหนหรอก นะครับ ดูเอาเองนะท่านผู้ชมเพราะว่าดูแล้วมันก็สมอยู่เพราะว่าเขาสวยนะ เนี่ย3 เดือนสูงก็น่าจะประมาณเมตรแล้วแหละนะเมตรแล้วแหละ เอา ดูลูกเสร็จแล้วไปดูแม่ นี่แม่ สวยหางยาว นะอ่างอยู่เขาเปิดดี นะเขาเปิด นี่หันหน้ามาให้ดูแล้ว ควายไม่แก่ ดูจากขนหูขนสีขาวเยอะเลยนะ ยังไม่แก่ถ้าควายแก่ไม่มีขนหูเลยขนหูร่วง ครับ นี่ สวย เอ้าฟังราคาเปิดครับ ควายตัวนี้สถานะ ท้องว่างสูง141บวกลบถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่4ในท้อง ลูกตัวนี้เป็นลูกตัวที่3นะครับ เปิดไว้ในราคา 80,000 กับ 5,000 85,000 ท่านผู้ชม นี่ สูง141ท่านผู้ชมก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับตาอ๊อดนะครับ ที่บ้านจูใต้นะ สามารถโทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองได้นี่อันนี้โคมแรกนะ เอา ดูรายละเอียดอีกนิดนึง อ่ะนี่เขาเปิด สูง141นะครับ141บวกลบ เชิดดี สูงอ่าง เอาชุดแรกครับ 80,000 กับ 5,000 ครับโทรมาสอบถาม แล้วก็ต่อรองกับตาอ๊อดได้นะครับผม ไปดูชุดที่2กันครับ อ่ะชุดที่2ครับ เป็นโคมแม่ลูกแต่ว่า เอาดูลูกก่อนเพราะว่าลูกเขามาอยู่กับแม่ตัวนี้นะ นี่ ใบหลอดครบ ใบหลอดครบอายุประมาณ6เดือน นะครับ6เดือนกว่าๆ เป็นลูกชายช้างอุดร ท่านผู้ชมดูนะ ลูกชายช้างอุดรหางเขาจะไม่ยาวมันเป็นธรรมดานะมันเป็นเอกลักษณ์ของเขา หางจะไม่ยาว นี่ แต่ไม่ยาวมาก แข้งขาก็ดี ตัวนี้ใช้ได้อยู่นะอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอันนี้ลูก ดูลูกก่อนแล้วค่อยดูแม่ตอนที่เขากำลังนิ่ง อายุประมาณ6เดือน ดูแข้งขา โอ้แข้งขาดีเล็บดีเขาดี หน้าตาใช้ได้ครับ แต่ว่าหางเขาจะไม่ได้ยาวมากนะช้างอุดรก็จะประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ประมาณ6เดือนกว่า อ่ะดูด้านหลังด้านข้างอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีอยู่ อ่ะ สูงก็ประมาณ น่าจะเกือบ120แล้วแหละแต่ยังไม่ถึงนะ โดยประมาณเฉยๆ อ่ะ สูงยังไม่ถึง120ประมาณ110 116นี่แหละ16 17โดยประมาณ6เดือนนะครับ เอาอันนี้ลูกเขา เดี๋ยวไปดูแม่ครับ ลูกน่าจะรายละเอียดครบแล้วแหละนะครับ ไข่ก็ดีเสมอ นะครับช้างอุดรบอกแล้วว่าหางเขาจะไม่ยาวมากนะ เป็นเอกลักษณ์ สูงกับยาวมา ไปดูแม่ครับท่านผู้ชม ครับชุดนี้ ก็สูง141บวกลบเหมือนกันนะ สวยอยู่อ่างอยู่อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี สถานะ ก็คือ เขาผสมเพชรพารวยไว้10กว่าวัน ยังไม่ผ่านรอบนะลูกก็ตัวเมื่อกี้แหละลูกนะครับ ลูกก็แยกได้นะท่านผู้ชม นะแม่ก็แยกได้แต่ฟังราคารวมก่อนแล้วกัน แม่ลูกลูกเมื่อกี้แล้วก็แม่ตัวนี้เปิดไว้ 85,000 เท่ากันสูงก็เท่ากัน นะ141บวกลบเท่ากัน ราคาเปิดก็ 85,000 เหมือนกัน ตอนนี้สถานะก็คือท้องไม่ใช่ท้องผสมเพชรพารวย เพชรพารวยไว้10 กว่าวันยังไม่ผ่านรอบมันตรวจจะไม่ได้ นะท่านผู้ชมเอาไปก็ไปลุ้นรอผ่านรอบแล้วก็รอบ2ราคาแยกก็มีนะชุดที่2นี้ครบ2นี้ แม่นี่เปิดไว้ 65,000มันเหลือลูกเท่าไหร่เนี่ย 65,000เอาท่านผู้ชมบอกกันนะ <laughs> ขอไป 85,000เหลือลูกเท่าไหร่ท่านผู้ชมไปบวกเอา หลงหน้าหลงหลังเนี่ยนะครับ เฉพาะแม่นี่นะครับ 65,000ลูกเหลือเท่าไหร่ท่านผู้ชมไปบวกเอานะ แม่ลูก 85,000นะบวกเอา ครับเอาเนี่ยลูกตัวนั้นเอาเดี๋ยวให้ดู ลูกตัวนี้นะลบออกไป 65,000มันจะเหลือราคาลูก ลูกก็แยกได้6 เดือนกว่าก็แยกได้แล้วแหละแต่ว่าจริงๆก็8 เดือนแต่ว่าก็แยกได้นะ อย่านมกินนมกินอะไรก็6 เดือนอย่างน้อยก็ได้แล้วแหละพอได้ นี่ลูกช้างอุดรนี่ท่านผู้ชม มาแยกไปได้ ท่านผู้ชมเอา 85,000ลบเหลือเท่าไหร่ <laughs> ลงเดียวหายแล้วก็ไม่ได้คิดนะเป็นคนตกคณิต เอามาดูแม่ครับตัวนี้ แม่ 65,000ถ้ารวมกันก็คือ 85,000ท่านผู้ชมชอบแบบไหนจะเอาแต่ลูกหรือจะเอาแต่แม่หรือว่าเอาแม่ลูกต่อรองเอา อ่ะนี่ ครับท่านผู้ชม ดูท้าย หางดี เชื่องนะเชื่องอยู่นิ่งอยู่นี่ อ่ะลองเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้านข้างด้านหน้าได้ดูให้ครบทั้งหมด อ่างอยู่ เวลา ลองเดี๋ยวมาถ่ายคลิปก็จะได้มีเสียงหัวเราะด้วยนะท่านผู้ชม ไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องเครียดนะดูไปด้วย ถือว่าเป็นบันเทิงไปด้วยเอา จะเอาตัวไหนอ่ะท่านผู้ชมจะเอาแม่แรกโคมแรก นู่นโคมแรกนู่น 85,000เหมือนกันลูกกลม แต่ว่าท้องว่าง ส่วนตัวนี้สดไปแล้วเอาไปลุ้นเพชรพารวย10 กว่าวัน 85,000เหมือนกันถ้าแยกก็ 65,000ตัวนี้ ถ้าเอาแต่ลูกช้างอุดรนั่นก็บวกเอาลบเอา นะ 85,000ลบออกไปจะเหลือเท่าไหร่นะราคาลูก เอาโอเคครับ มีอยู่2โคมท่านผู้ชม 85,000เหมือนกันถ้าท่านผู้ชมสนใจก็โทรมาสอบถามกับตาออดนะครับบ้านโจโวใต้ ส่วนเบอร์โทรข้อมูลผมจะลงไว้ที่ปก ลงไว้ที่ปกแล้วก็ลงไว้ที่ใต้คลิปหาง่าย เปิดช่อง YouTube ไปก็เห็นแล้วนะครับขึ้นปกมาเบอร์โทรก็มีแล้วครับคุณตา ก็โทรสอบถามต่อรองกับคุณตารายละเอียดจะเอายังไง จะซื้อจะยกจะแยกจะต่อรองจะส่งใกล้ส่งไกลโทรมาครับ ตาออดบริการส่งฟรีส่งไม่ได้ลองเดี๋ยวนั่นแหละจะไปส่งให้ นะครับเอาโอเคครับวันนี้ผมลองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาขนฟาร์มควายงามเมืองเลยสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ